สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไพ่ของหมอจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้เนาะในชีวิตคุณนะคะ ขอให้ลูกดวงนะเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอหรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ ช่วยกรุณาขอความเม้นนะคะ ให้สุภาพเนาะที่หมอบอกค่ะเพราะบางกรณีก็อาจจะทำให้หมอปวดหัวบ้างบางคนเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ บางทีเข้ามาในด้านลบๆนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ พลังงานที่ดีใช่นะคะ แล้วก็ขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่เนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักล้วนๆของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ขอหมออนุญาตจับไพ่สักครู่นะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ในด้านความรักของคนที่เกิดวันพุธเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ ระหว่าง 3 เดือนนี้นะคะ ก่อนสิ้นปีเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะสำหรับความรักนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หมอดูหน่อยโอเค โอเคค่ะ ในบางกรณีเนี่ยหมอต้องบอกเลยว่าเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้ว จบไปแล้วแล้วมีโอกาสวนกลับมาในบางคนนะคะในอดีตที่ผ่านมาก่อนเนาะหมอย้อนไปนิดนึงมันเป็นได้ทั้งคนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือบางคนบางกรณีหย่าร้างเบรกกันไปแล้ววนกลับมาก็ได้ เพราะว่าหนึ่งมันยังมีความเขาเรียกอะไรนะ มันยังมีอะไรต้องทำร่วมกัน หรือมีความคิดความอ่านที่อดห่วงไม่ได้หรือว่าไปไกลแล้วแต่อยากวนกลับมาอยากดูแลอยากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก็ได้ในไพ่ใบนี้สิ่งที่หมอบอกแต่บางคนนะคะรักที่จะอยู่กับตัวเองดูแลครอบครัวได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนไปได้ไกลและดีมากที่หมอบอกนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้เก่งมากเยี่ยมค่ะ คุณตัดสินใจด้วยตั้งใจแล้วทำอะไรทำได้ คนวันพุธจะเป็นคนที่จะบอกว่าลังเลก็ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดตัดสินใจปุ๊บลงมือปั๊บทำทันที มันจะเห็นผลทันที เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบรีรออะไรนานๆบางครั้งกับความรักคุณอาจจะรีรอได้ แต่บางเรื่องมันรอไม่ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเนาะในไพ่ขึ้นมาอาจจะพบเจอคนรักคนที่ดีแล้วเข้ามาได้ในบางกรณีนะคะจะเกิดว่าทิ้งจากคนเก่าหรือเลิกลากันไปแล้วจริงๆเริ่มต้นใหม่ได้ หรือบางกรณีเนี่ยเบื่อและเขาเรียกอะไรนะ รักเพศตรงข้ามอาจจะหันกลับมารักเพศเดียวกันผู้หญิงรักหญิงชายรักชายเป็นไปได้ในบางกรณีนะคะ เพราะว่าเกิดความรู้สึกว่าอยากอยู่กับสิ่งที่อะไรที่มันเป็นไปได้ หรือว่ามันใช่ตัวเราจริงๆ หรือเขารับได้ในสิ่งที่เราเป็นก็ได้ เหมือนมันคุยกันง่ายหรือรู้เรื่องมากกว่าก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้แต่เป็นคนที่เจ้าแง่เจ้างอนเอาแต่ใจนะคะ นิดนึงเนาะต้องลดละตรงนี้หน่อยเพราะบางทีคู่ชีวิตอาจจะตามไม่ทันคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเขาอาจจะรู้เขาเรียกอาจจะรู้บางอย่างแต่ยังไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบานบางกรณีก็ต้องบอกหรือสอนเขาบ้าง สิ่งที่หมอบอกหรือเตือนตัวเองบ้างนะคะ อย่าทำอะไรมากเกินไปจนมันโอเวอร์จนคู่ของเรารู้สึกเหนื่อยหรือว่า เสียความรู้สึกหรือพูดไปไม่ทันยั้งคิดเนี่ยอีกใจใจเขาใจเราให้นึกถึงใจเขาใจเราด้วยตรงเนี้ยมันจะได้ไม่มีบาปมีกรรมตามมาบางคู่บางกรณีเนี่ยที่เคยไปติดสินบนในด้านความรักหรือว่าเคยขอพรในเรื่องความรักนะคะให้เป็นการขอพรพอไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวว่าขอให้ลูกเจอคนที่ดีศีลเสมอกันหรือคู่ที่ใช่หรือว่าเป็นคนหน้าตาแบบนี้รูปร่างอย่างนี้ไม่ต้องนะคะแค่ขอพรไปอโหสิกรรมซะอันดับแรกมันจะได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมกรรมเก่าที่มันติดพันอยู่พอเราเจอคนรักเหมือนว่ารักเราทุ่มเทเราสุดท้ายไม่ใช่หรือเขาผู้หญิงคนนั้นมาที่หลังฉกแฟนเราไปก็ได้ที่หมอบอกมาลักษณะประมาณนี้มันเป็นกรรมเก่าของเราสิ่งที่หมอบอกนะคะทำอะไรทำเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลเด็กนะคะหรือว่าแม่และเด็กจะดีนะในไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดใครเคยติดกรรมเกี่ยวกับการแท้งนะคะมีวิบากกรรม ไปขอเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญกุศลให้เด็กดีๆนะคะกรรมตรงนี้มันจะได้หลุดไปแล้วคุณจะได้พบเจอคู่ที่มันดีแล้วมันใช่ที่หมอบอกหรือบางครั้งบางกรณีเราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ที่หมอบอกค่ะตั้งชื่อน้องทำบุญให้น้องอุทิศส่วนบุญกุศลให้น้องสิ่งดีๆมันจะเข้ามาในด้านความรักบางครั้งคุณปล่อยวางได้มันถึงจะปรงที่ตัวคุณก่อนอะคุณไปให้ใครสอนหรือบอกคุณไม่ได้คุณต้องสอนหรือบอกตัวคุณเองนะสิ่งที่หมอบอกในไพ่ใบนี้ บางครั้งอะเราเก่งเหลือเกินเก่งกับเขาเรียกอะไรเก่งกับคนในบ้านเนี่ยแต่คนนอกบ้านเราทำไม่ได้ก็ได้ที่หมอบอกปรึกษาหารือกันได้เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเสาหลักให้ได้แต่พอเจอชีวิตตัวเองเจอกับตัวเองไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ได้ที่หมอบอกอะค่ะเหมือนว่า เขาเรียกอะไรนะขว้างงูไม่พ้นคอมันก็วนกลับมาหาเราลักษณะประมาณนี้ความเครียดความกังวลมันเกิดขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกลดละปล่อยวางรักตัวเองหรืออยู่กับตัวเองให้มากๆในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันเหนื่อยกับชีวิตคู่ปล่อยวางหรือออกไปผจญภัยโลกกว้างมั่งไปดูไปเที่ยวตามธรรมชาติมั่งศึกษาหาความรู้ตัวเองมั่งอยากอ่านหนังสืออยากทำอะไรคิดอะไรใหม่ๆอ่ะลงมือทำในตอนนี้คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคู่มากขึ้นที่หมอบอกเหนื่อยมาเยอะเราก็ต้องปล่อยวางบ้างค่ะบางอย่างเป็นทุกข์ไปมันไม่ได้อะไร และอีกอย่างที่หมอจะสอนถ้าเป็นคู่ชีวิตกันเลือกตกลงปรงใจเป็นแฟนกันอะอย่าไปตามดู พฤติกรรมเขามากบางทีคุณปล่อยบ้าง พอสมควรที่หมอบอกเขาจะได้เกิดความเชื่อใจหรือไว้ใจเราหรือเขาจะได้ไม่อึดอัดคนที่คบกับเราเขาจะคิดว่าเราคอยหวาดระแวงเขาตลอดว่าจะไปมีใครใหม่หรือเจอใครใหม่เพราะแผลเก่าเราเคยโดนกระทำมาค่ะมันเลยทำให้เป็นผลให้เราต้องเป็นแบบนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกถามว่าหมอไม่ได้โทษคุณหรอกเพราะว่าชะตาชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันและไพ่ของหมอในวันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกเป็นพลังงานด้านรวมนะคะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับชีวิตเลยก็ได้ที่หมอบอกแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะไม่ต้องไปเครียดหรือซีเรียสนำสิ่งที่หมอบอกไปปฏิบัติให้ได้ค่ะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ไปปล่อยปลาหน้าเขียงมั่งค่ะชีวิตจะได้ราบรื่นเติมน้ำมันตะเกียงซะความรักมันจะได้สดใสนะสว่างไสวที่หมอบอกถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่ได้ก็เป็นคนที่ดีค่ะศีลเสมอเราหรือคำพูดคำจาเข้าใจเราหรือบางคนบางครั้งอาจจะเป็นเพศเดียวกันไปเลยก็ได้เปลี่ยนรสนิยมใหม่ที่หมอบอกมันก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกระทัดโลกกว้างแล้วไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกใครเราเป็นคนดีเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็รอเราอยู่นะคะเก่งกำลังใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวทุกคนสู้ๆนะคะคุณเก่งนะมาได้ไกลขนาดนี้แล้วค่ะหมอ หมอเป็นกำลังใจให้เหมือนหมอเช่นกันหมอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ปล่อยวางไว้ตรงนี้เริ่มต้นใหม่มันไม่มีคำว่าสายคุณเชื่อหมอเถอะคุณไปได้ไกลและได้ดีกว่านี้อีกเยอะเพียงแต่อย่าไปจมปักอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะเดินกล้าก้าวออกมาแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายรักและเคารพตัวเองอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เราทำเป็นตัวตนของเราดีที่สุดแล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับเนาะในอนาคตค่ะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะบุญรักษาเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาในชีวิตคู่ขอให้เจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาถ้าได้เริ่มต้นใหม่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในคู่ที่เขารักและเมตตาเรานะคะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้สมหวังนะได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะทั้งไทยและต่างประเทศนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา support เราในทุกด้านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ